สวัสดีครับ วันนี้ในวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เรามีรถเรโทรนะครับ มานำเสนอนะครับผมคันนี้เป็น Toyota Hilux นะครับ RN 20นะฮะ ไฟกลมครับสุดคลาสสิกช่วงสั้นนะครับ คันนี้เดิมๆเครื่องเป็นเบนซินนะรุ่นนี้ถ้าผมจะไม่ผิดส่วนใหญ่จะเป็นเบนซินนะ แต่ว่าตัวนี้วางเครื่องใหม่เป็นดีเซลของฮีโร่แล้วนะครับผมลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูครับ เป็นของรุ่น Hilux Hero นะครับหรือ 2L นั่นเองครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับเครื่องดีมากเกียร์ดีมากนะครับ5เกียร์ใช่ไหมครับพี่อ้วน
5 เกียร์ครับผม
คันนี้5เกียร์ครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ สภาพตามนี้เลยครับ ดูครับ รถเริ่มหายากแล้วนะครับผมคันนี้คุ้มตรงที่เราได้เครื่องเป็นดีเซลแล้วนะครับ นะฮะ ดูครับ นี่ครับ คันนี้ภาษี62นะครับต่อ2ปีนะฮะยังขาดไม่เกินนะครับต่อได้ปกตินะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค มาดูลอนกระบะกันนะฮะ นี่ครับลอนกระบะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ฝาหลัง แห้งๆตามนี้นะครับผม สีสันก็ตามสภาพนะครับ คอนโซลต่างๆนะครับ ก็ยังคงความคลาสสิกนะครับเดิมๆนะฮะ เบาะแบบไม่มีหัวนะครับ ไม่มีหัวหมอนนะครับคลาสสิกเดิมๆนะฮะ พวงมาลัยเดิมนะครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับพี่อ้วนสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยหน่อยครับ โอ้โหเครื่องสุดยอดดีมากนะพี่เนาะ พี่อ้วนลงมาเลย ตาทิ้งไว้เลยไม่เป็นไร ปิดประตูหน่อยครับพี่ มาพี่มา ในฐานะช่างพี่เครื่องเป็นไงบ้างอย่างนี้
เครื่องโอเคครับผม
สุดยอดเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
เสียงไม่เคครับผม
นี่ครับเครื่องดีนะครับวางมาแต่รถใช้น้อยนะฮะ เครื่องดีมากเลยครับนะฮะ แซสซีไม่มีปะไม่มีดามนะครับผม โอเคครับพี่ปิดฝาโปร่งหน่อยครับ วิ่งทางใกล้ไกลสบายนะฮะ วันนี้บรรยากาศก็จะอึมๆครึมๆเลยครับเพราะฝนมันตกตลอดทั้งวันนะฮะ ดูครับ รถขับดีนะครับคันนี้นะฮะเอาไป ปรับแต่งอีกนิดหน่อยตามใจเลยครับหรือใครจะไปขับงี้เลยก็ได้ฮะจะไปจัดทรงโหลดใส่แม็กอะไรก็แล้วแต่เลยครับนะฮะแต่คันนี้ที่ผมมองว่ามันคุ้มค่าคือบางทีเราได้รถสภาพแห้งๆมาคันนึงอาจจะ 4-5 หมื่น 60,000ก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องได้เป็นเครื่องเบนซินเดิมๆมานะครับ แต่คันนี้ได้เป็นดีเซลมาแล้วครับจบวางไงคุ้มคันนี้ผมจะขายให้ถูกๆนะครับเผื่อให้ลูกค้าไปต่อภาษีนะครับ ไปดำเนินการแต่งอะไรจัดไปเลยครับ 69,000ครับคันนี้นะฮะ ใครหาอยู่สายเลโทนี่ต้องให้ไวเลยนะครับ รถวิ่งไกลได้นะครับผมเอกสารชุดโอนครบนะฮะ ยังไงสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมที่ 980 0909 นะครับ เรายังมีบริการส่งทั่วประเทศได้เหมือนเดิมนะครับผม ใครหยุดเราไม่หยุดนะฮะ ส่งได้ถึงบ้านนะครับ อยากได้ไลน์เพิ่มเติมก็ทักมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม หรือจะเข้าไปที่ Facebook ผมก็ชื่อเดียวกับ YouTube เลยครับ เข้าไปดูเครดิตได้ครับ ผมขายรถทุกวันนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ